เทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้แบบลูกผสมถือเป็นพื้นฐานของสิ่งที่ควรมี ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนจริงๆ หรือที่บ้านของนักเรียน สิ่งเหล่านี้คือเทคโนโลยีที่ควรมีเพื่อการเรียนรู้แบบลูกผสมที่ประสบความสำเร็จ คอมพิวเตอร์ ห้องเรียนสมัยใหม่จำนวนมากสามารถใช้การเรียนรู้แบบลูกผสมกับแล็ปท็อปเพียงเครื่องเดียว คอมพิวเตอร์ต้องมีสมรรถนะที่ดีเพราะสามารถใช้งานได้หลากหลาย และใช้ในการจดบันทึก การเขียน และการค้นคว้าอิสระ แต่สำหรับนักเรียนคอมพิวเตอร์ยังทำหน้าที่เชื่อมต่อระหว่างเพื่อนร่วมชั้น และครู เทคโนโลยีวิดีโอ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเรียนรู้แบบลูกผสม เพราะหลายกลยุทธ์การสอนมุ่งเน้นการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นศูนย์กลาง การทำงานร่วมกันของนักเรียน และการเรียนรู้เชิงรุกที่นักเรียนไม่เห็นหน้ากัน จะเป็นปัญหาในการโต้ตอบ การใช้เว็บแคมที่แยกต่างหากสำหรับการเรียนรู้ทำให้มั่นใจได้ว่า มีคุณภาพที่ชัดเจน ไมโครโฟน เป็นองค์ประกอบที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้แบบลูกผสม ปกติแล้วไมโครโฟนจะมีอยู่ในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่บางครั้งอาจไม่ได้คุณภาพสูง หรือรับเสียงรบกวนมากเกินไป การมีไมโครโฟนสำหรับนักเรียนที่เรียนที่บ้านจะสามารถตัดเสียงรบกวนที่จะทำให้การสื่อสารกับในห้องเรียนจริงไม่มีปัญหา ซอฟต์แวร์ที่ใช้ทำงานร่วมกัน ไม่ใช่ฮาร์ดแวร์จริง แต่เป็นสิ่งที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง เมื่อสร้างพื้นที่การเรียนรู้แบบลูกผสม เช่น Google Classroom ไปจนถึงกระดานไวท์บอร์ดแบบ interactive ที่ครูสามารถจัดการเรียนรู้ได้ มีซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งไว้ล่วงหน้า ซึ่งครูสามารถใช้สำหรับห้องเรียนของครูได้ การเรียนรู้แบบลูกผสมที่สมบูรณ์ควรระมัดระวัง และเลือกการตั้งค่าซอฟต์แวร์สำหรับนักเรียน จอแสดงผลในชั้นเรียน จอแสดงผลมีความสำคัญมากสำหรับห้องเรียนจริง เนื่องจากต้องใช้นำเสนอการสอนในชั้นเรียน และแบบที่ออนไลน์ไปพร้อมกัน กระดานไวท์บอร์ดแบบโต้ตอบสำหรับการแสดงผลรูปแบบขนาดใหญ่ที่ตอบสนองต่อการทำงานแบบเรียลไทม์ เช่น การจดบันทึก วิธีที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเรียนในชั้นเรียนในการแบ่งปันบันทึกย่อ หรือการระดมความคิดกับนักเรียนที่อยู่ที่บ้าน ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าแล็ปท็อปที่เปิดใช้งานระบบสัมผัสก็สามารถเขียน และแบ่งปันบนกระดานกับนักเรียนเรียนในห้องได้เช่น โปรเจคเตอร์ โดยปกติแล้วโปรเจคเตอร์จะใช้เป็นจอแสดงผลธรรมดาธรรมดา เพราะโปรเจคเตอร์ยังต้องใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงกับแล็ปท็อป อย่างไรก็ตาม หากต้องการประหยัดในการช่วยแสดงการสอนในห้องเรียน โปรเจคเตอร์เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมอย่างหนึ่ง การนำเสนอแบบไร้สาย ทำหน้าที่เป็นจอแสดงผลขนาดใหญ่ที่มักใช้เป็นจอแสดงผล หน้าห้องในห้องเรียน ห้องประชุม การนำเสนอแบบไร้สายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับบทเรียนในรูปแบบการบรรยาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากสภาพแวดล้อมไม่เหมาะที่จะใช้โปรเจคเตอร์ และในการตั้งค่าการเรียนรู้แบบลูกผสม หน้าจอขนาดใหญ่จะแสดงให้ครูเห็นอย่างเด่นชัด ที่ผ่านมาเป็นตัวอย่างการใช้เครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนแบบลูกผสม ซึ่งขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในบริบทของโรงเรียนที่แตกต่างกัน